เข้าไปแล้วนะคะจะเห็นว่าในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศจริงๆเนี่ยทุกอย่างอุปกรณ์คนไข้ก็ เดินทางได้อย่างราบรื่นนะคะ อย่างน้อยต้องปีนให้พ้นเขานะคะปีนให้พ้นเขาไปก่อน
แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือบริษัท Bangkok Heli
มาช่วยกันครับ อาจารย์แจ้งว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง อาจารย์ถามข้อมูลได้นะครับ
7.5 marking 2 IS2 นะคะโอมีเสียงลมเข้าปอดเข้ากันดีนะคะ ก็คิดว่า
เราเช็คตำแหน่งเราเช็คคิ้วยังไงนะเช็คยังไงนะ จะลอง อันนี้ก็เป็นประโยชน์การยิงเลตักนะตอนนี้เราจะคิดถึง scoop stretcher ใช่ไหมคิดถึงเลตักจริงๆเลย ในการฝึกลำเลียงทางอากาศที่พื้นที่เกาะสมุยเกาะพะงันนะครับเราก็อยากจะเพิ่มศักยภาพการดูแลผู้บาดเจ็บผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าในทั้งประชากรแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นภาวะฉุกเฉินนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยไม่สบายหรือการบาดเจ็บจากกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆจะเพิ่มมากขึ้นซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าจะให้สามารถไปได้นะครับในพื้นที่ที่เป็นเกาะนะครับหรือระยะทางไกลโดยทันต่อความเร่งด่วนของภาวะฉุกเฉินเนี่ย การลำเลียงด้วยอากาศยานเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับก็มีความร่วมมือกับหน่วยบินทั้งหลายนะครับที่มีอากาศยานทำให้เราสามารถมีอากาศยานเนี่ยนะครับ เข้าถึงในแต่ละพื้นที่ได้มากขึ้นส่วนของโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับเราก็มีอากาศยานสำหรับลำเลียงผู้บาดเจ็บผู้ป่วยฉุกเฉินเช่นเดียวกันแล้วก็จะเป็นความร่วมมือกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับนั่นหมายความว่า คนไทยทุกคนนะครับที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินเนี่ยจะได้รับการดูแลโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งเขามีประกันการเดินทางประกันท่องเที่ยวเนี่ย บริการส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถจัดให้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้เนี่ยทางประกันก็จะเป็นฝ่ายรับผิดชอบดูแล
สร้างความมั่นใจนะครับให้ นักท่องเที่ยวนะครับและผู้ที่ประชาชนของเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราสามารถประชาสัมพันธ์ออกไปยังต่างประเทศนะครับเนื่องจากประชากรในประเทศต่างๆเนี่ยเมื่อเดินทางมายังบ้านเราแล้วนะครับแน่นอนว่าสิ่งสำคัญก็คือการสาธารณสุขนะครับหรือแม้กระทั่ง ผู้ป่วยวิกฤตต่างๆนะครับซึ่งอาจจะเกิดได้ทุกเมื่อนะครับและทุกนาทีนะครับมีความสำคัญตรงนี้เองก็สร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวนะครับที่อยู่อาศัยแล้วก็มาใช้บริการของการท่องเที่ยวใน3เกาะนะครับโดยถึงรวมไปถึงนะครับช่วงหน้าไฮนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากแล้วก็จะสร้างความอุ่นใจให้ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาครับ